ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผม พาทุกคนนะครับมาตกปลานะครับ ตกปลาหน้าดินนะครับผมอยู่ที่ คลอง บ้านเบิกนะครับ อยู่แถวบ้านผมนะครับผม ก็คลองนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือว่าน้ำมัน จะเยอะนะครับมีเม็ด งมอยู่นะครับ เอาไม่ใช่ปลาแล้วแหละน่าจะเป็นตะแล้วแหละ วันนั้นมันก็งมอย่างนี้นะ ครับผมก็ วันนั้นที่ได้ตัวมันก็งมแบบนี้นะครับ แต่นี่น่าจะเป็นกวดนะ เพราะเมื่อกี้มันว่ายลอยคอไปตรงกลางคลองแล้วมันก็ดำลงไป แต่วันนั้นที่ผมได้ตัวก็อย่างนี้นะแต่วันนั้นมันงมเม็ดขึ้นงมเป็นวงเลยนะครับเป็นวงกลมเลยสักพักพอเม็ดหายปุ๊บมันก็ดึงลากเบ็ดเลยนะครับ ก็คลองตรงนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็น้ำพอน้ำมันขึ้นก็ ปลาสวายก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะเยอะ <laughs> นะครับก็มีขึ้นหนาตัวอยู่นะครับ ก็ คลองนี้ผม มาตกหลายครั้งแล้วครับก็เพิ่งได้ไปแค่ตัวเดียวนะครับ ดึงสองครั้งนะครับผมครั้งแรกนะก็คือเบ็ด ง้างนะครับเบ็ดเหยียดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์13นะครับก็ได้ตัว นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้มาตกอีกประมาณเป็นอาทิตย์เนี่ยพอจะมีเวลาว่างก็ลองมาตีดูนะครับ ปลาสวายนี่ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับไซส์ก็ประมาณ5โล6โล7โล8โล9โล10บวกก็มีนะครับที่เขาเคยได้กันนะครับ ก็วันนี้ที่ผมใช้ เหยื่อที่ผมตกก็จะเป็น ร้อยมาลัยนะครับก็ที่ได้ตัวไปคลิปที่แล้วก็เป็นร้อยมาลัยนะครับ เบ็ดเบอร์13นะครับแล้วก็ชิ่งยาวประมาณ แขนหนึ่ง นะครับ ก็ลงเบ็ดไปแล้วครับทั้งหมด5คันนะครับก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยว พี่อีกคนนึง จะตามมาสมทบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันผมจะให้ดูสภาพหมายที่ผมตกนะครับเป็นหมายล้าวเป็ดนะครับผม นี่นะครับผมนะครับก็สภาพหมายก็เป็นล้าวเป็ดนะครับฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับก็จะเป็น ล้าวเป็ดนะครับ นี่นะครับเป็นของส่งน้ำ ตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่เลยนะครับ เป็นถนนใหญ่แล้วก็ตรงที่ผมนั่งตกอยู่เนี่ยก็เป็นทางเข้าบ้านเขานะครับ เรามาตกก็ตกได้นะครับเขาไม่ว่านะครับแต่เราก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับเอาเศษเหยื่อเศษถุงอะไรมาก็เก็บให้มันเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับสภาพหมาย จะประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นตรงฝั่งนู้นเยอะครับต้นกล้วยฝั่งนู้นนะครับ แต่ก็เคยลองตีไปแล้วมันก็ไม่กินนะครับ เดี๋ยวมาลองเฝ้าดูนะครับผมเนี่ยครับผมลงเบ็ดไปทั้งหมด5คันนะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะครับว่า จะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมไปครับ ครับผมนานะครับก็มาดูวิธีเกี่ยวเหยื่อกันนะครับ ก็ที่ผมใช้นะครับก็เกี่ยวเป็นแบบ เบ็ด ตัวเดียวนะครับตะกั่วนะครับแล้วก็เบ็ดตัวเดียว นี่ครับ นี่ครับผมก็ นี่ครับใส่ตะกั่ว นะครับผมแล้วก็ลูกหมุนแล้วก็กิ๊บ นะครับแล้วก็ใส่หน้าก็ประมาณแขนหนึ่งนะครับผม นี่ครับใส่หน้าประมาณแขนหนึ่งเบ็ดที่ใช้ก็เป็นเบอร์13นะครับ ส่วนวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับก็ เกี่ยวเป็นแบบร้อยมาลัยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดร้อยเป็นร้อยมาลัยก็คือว่ามันจะเปลืองค่อนข้างจะเปลืองขนมปังนะครับ ผมก็จะใช้ขนมปังนะครับ1แผ่นแล้วก็ ตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ เกี่ยวแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ม้วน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  แบบกระโปรงนะครับผมเขาเรียก แบบจีบแบบกระโปรงครับ นี่นะครับผมแค่นี้เองนะครับ ใครมีหัวเชื้อก็ใส่หัวเชื้อนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่หัวเชื้อนะครับเนี่ยครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตีไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าน้ำไหลแรงๆนะครับก็ใช้เป็นยางนะครับหรือเชือก ผูกตรงนี้นะครับเพื่อความแน่นนะครับ นะครับแค่นี้เองครับผม ครับผมนะครับมาแล้วนะครับแต้มแรกนะครับก็กินตอนประมาณ บ่ายโมง ครึ่งตีสักบ่ายโมงครึ่งนะครับนี่ครับ เป็นปากกานะครับตัวนี้ก็ไซส์น่าจะ เกือบ2 โลได้นะครับ ก็คือว่า มันร้อนนะครับผมก็นั่งเก้าอี้แล้วก็นอนหลับแบบหลับลึกเลยอ่ะ ปลาเสียงปลาลากตื่นวิ่งเข้าไป หาคันไม่เจอว่ามันดึงคันไหน <laughs> มันเหมือนกับเพิ่งตื่นมาแล้วมันยังมึนๆอยู่นะครับเนี่ยครับ ไปมองหาอยู่ตั้งนาน <laughs> ว่ามันกินคันไหนผลสุดท้ายก็ กินคันที่ได้ปลาสวายนะครับกินคัน ลอกสีน้ำเงินนะครับเนี่ยครับผม โอเคครับแต้มแรกครับบ่ายโมงครึ่งครับผมมาแล้วครับ นี่ครับผมปากกานะครับผม สวยๆครับ โอเคครับ ใจยังเต้นอยู่เลยนะครับ <laughs> ยังหวิวอยู่เลยนะครับเพราะว่าหลับ <laughs> นอนหลับหลับใน โอ้หลับลึกเลยปลาดึง <laughs> ตื่นขึ้นมาหาคันเบ็ดไม่เจอว่าปลามันกินคันไหน <laughs> ครับผมเอาครับผมสวยๆครับ